จะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราสามารถทำโรงหนังส่วนตัวได้ในราคาหลักพันกับตัวนี้เลยครับ GOOJODOQ เอ ซี หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง ก็จะเป็น Projector Android สิบสาม นะฮะ ซึ่งให้ความละเอียดภาพถึง Full High Def หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็รองรับไฟล์วิดีโอ โฟร์ เค ได้ครับ ตัว Projector เองเนี่ยเขาจะมีความสว่างอยู่ที่ เจ็ดร้อย ANSI Lumen ซึ่งมีความสว่างเพียงพอสำหรับการฉายภาพขนาด ร้อยถึงร้อยยี่สิบ นิ้วในห้อง แล้วจริงๆ แล้วเขาสามารถฉายภาพใหญ่สุดได้ถึง สองร้อยสามสิบ นิ้วเลยครับ นอกจากนั้นเขายังรองรับ เอส ดี อาร์ เท็น Plus ครับ ให้สีของภาพนี้ออกมาสวยงามมากๆ ที่พี่ใหญ่ชอบก็คือเขาสามารถจะปรับโฟกัสแล้วก็ปรับระนาบให้แบบอัตโนมัติด้วย คือทุกครั้งที่มีการปิดเปิดเครื่อง หรือว่ามีการขยับตัวเครื่องเนี่ยเขาจะปรับอัตโนมัติให้เองเลย ซึ่งเราจะวางเป็นการตั้งแบบนี้ด้านหน้าฉายเข้าไปตรงๆ หรือว่าจะวางเฉียงจะแขวนตั้งจะแขวนตีลังกาจะฉายออกมาจากด้านหลังจอเนี่ยอันนี้ทำได้หมดครับ ก็คือเรียกว่ายืดหยุ่นมากๆ ตัวเครื่องเองเนี่ยเขารองรับ Wi-Fi หก ด้วย แล้วก็มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับ คือแค่เราเสียบปลั๊กต่ออินเทอร์เน็ตก็ใช้งานได้แล้วครับ ไม่ต้องลากสายอะไรเลย ส่วนตัวรีโมทของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นระบบบลูทูธนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องชี้ตัวรีโมทไปที่ตัวเครื่องตลอดเวลา จะกดสั่งงานจากตรงไหนก็ได้ ซึ่งสะดวกมากๆ แล้วก็บนตัวรีโมทมีปุ่มสำหรับการเรียกแอปสตรีมมิ่งต่างๆ มาให้ครบครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยเขามีลำโพงในตัวมานะฮะ แต่ว่าถ้าใครบอกว่าเสียงยังกระหึ่มไม่พอสามารถต่อเป็นลำโพงบลูทูธได้ด้วย ใครที่อยากมีโรงหนังส่วนตัวเอาไว้ดูหนังเอาไว้ดูซีรีส์ในราคาไม่สูง พี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว GOOJODOQ เอ ซี หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง ตัวนี้เหมาะมากๆครับ ดูซีรีส์เต็มอารมณ์สุดๆครับ